สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ ราศีกันย์นะคะ คนที่คุณถอยออกมา ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลังงานแรกนะคะ จะเป็นพลังงานคุณ ชาวส่องพลังงานแรกเช่นกันนะคะ เพื่อนๆที่รัก สวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ขอให้มีความสุขปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนนะคะ ขอบคุณกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกช่องด้วย ขอบคุณคนที่เคยมาดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีเนาะราศีกันย์ เอาละค่ะเรามาดูกันเลยนะ คนที่คุณถอยออกมา พลังงานคุณนะคะ Page of Wands คนคนนี้มองคุณอย่างไรนะ Three of Pentacles The Star Ten Ten of Pentacles อารมณ์ความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ King of Swords Queen of Cup เอ่อ Queen of Cup ถูกแล้ว แล้วก็ Four of Wands เดี๋ยวหมอขออนุญาตขยับนิดนึง คนของคุณ Empress คุณมองเขาอย่างไร Four of Swords สิ่งที่ตัวเขาเป็นนะ Ten of Wands Six of Cups อารมณ์ความคิดความรู้สึกของเขา The Sun Page of Cups Devil ความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยง Knight of Pentacles แนวโน้มความสัมพันธ์ Three of Cups The Fool โอเค Five of Cups นะคะ ราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ตอนนี้พลังงานของคุณ หนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่ การกลับมาพูดคุย การกลับมาติดต่อสื่อสารอ่าอยากทำสิ่งอะไรใหม่ๆ ก็มีใครมาสนใจคุณนั่นแหละนะ คุณยังมีเสน่ห์ ตอนนี้พลังงานของคุณนะคะ ราศีกันย์สบายใจนะคะ พูดคุยติดต่อสื่อสาร มี connection ใหม่ๆ หรือคนเก่าๆ ก็ติดต่อกลับมา ตอนนี้พลังงานของคุณดีนะคะ หมอบอกเลย เขายังมองคุณว่านะคะ เวลาที่เขาทักหาคุณหรือได้เจอคุณร่วมงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณยังเป็นคนที่คุยแบบเข้าอกเข้าใจแล้วก็ทำให้เขาสบายใจนะคะ ยังเหมือน มีความมั่นคงอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ทำให้แบบว่านึกถึงทีไรโทรหาทักหาหรือคุยเนี่ยนะคะ คุณก็นะคะยังเป็นคนที่น่ารักสำหรับเขานะคะอันนี้เขามองเขามองว่าคุณดูดีโดดเด่นนะคะเป็นคนแรกๆที่เขาคิดถึงอยากจะโทรหาอยากจะทักทายก็ไม่อยากจะหาไม่อยากจะให้หายไปจากวงโคจรชีวิตคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็ประสบความสำเร็จ นะคะคุณเป็นพลังงานเยียวยาหรือรักษาที่แท้ทรูนะคะ ดีมากเลยนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงถ้าเขาเจอคุณนะคุณดูสวยขึ้นนะคะดูสวยขึ้นดูรวยขึ้นอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะชีวิตคุณดีดีนะคะราศีกันย์ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าน่าจะรวยขึ้นด้วยเนาะสิบเหรียญเนี่ย อารมณ์ความคิดความรู้สึกในความสัมพันธ์ คุณบอกว่าตัวฉันอะตอนนี้จะจริงจังกับการทำงานหาเงินก่อนแล้วก็ความสบายใจของฉันก่อนนะความสุขของฉันเองเนี่ยนะคะ แล้วก็ฉัน จะให้ความสนใจน้อยหรือให้ความสำคัญลดลงอะนะคะในความจริงจังอะนะก็คือหมายถึงว่า เราตอบน้อยลงเราจริงจังกับเขาน้อยลงแล้วก็เราให้ค่ากับความสัมพันธ์คนที่คุยหรือติดต่อสื่อสารอยู่ในโซเชียลออนไลน์ก็แล้วแต่หรือว่าเป็นคนนี้ที่กลับมาก็คือ เราเราให้ความสำคัญน้อยอะนะง่ายๆอะ อย่างเช่นเมื่อก่อนเราอาจจะให้ความสำคัญแบบ ให้ความสำคัญเยอะแต่ตอนนี้เราให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนความสบายใจของตัวเองในการคุยคือถ้าเราอยากจะทำงานหาเงินเราอยากจะใช้ชีวิตเราอยากจะอยู่เงียบๆสบายๆเราก็ไม่ตอบนะคะถ้าเขาทักมาเราก็ไม่ได้ตอบไม่ได้ให้ความสำคัญมากขนาดนั้นเราจริงจังกับชีวิตของเรานะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่า เอ่อ สิ่งที่เราอะนะคะ ควร ถ้าเรายังโสดหรือคนคนนี้แค่คุยคุยกับเราอะนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องไปเอาใจใส่เขามากเหมือน เหมือนเขาสำคัญหรือเหมือนเขาเป็นแฟนเราหรือเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวหรืออะไรสิ่งเนี้ยเราเรายังไม่ทำนะคะ คือคุณให้ความสำคัญเขาน้อยลงกว่าเดิมคุณโฟกัสตัวเองเอาอย่างนี้ดีกว่าโฟกัสงานเงินโฟกัสตัวเอง ก็คือยังรู้สึกแหละแต่ก็ไม่ได้คลั่งไคล้ crazy คุณอยู่ได้แล้วไงเพราะมัน energy เชื่อมโยงกันก็คือเป็นเก้าเหรียญฉันอยู่ได้แล้วฉันคิดว่า เงิน ฉันทำงานหาเงินแล้วฉันโฟกัสเงินเนี่ยฉันรวยกว่า แต่ถ้าฉันโฟกัสความรักหรือเอาใจ หรือมัวมานั่งน้อยใจนะคะรอคอย รอคอยความคาดหวังจากเธอข้อความเอ่ยการมาเจอหน้าเอ่ยเนี่ยฉันว่าฉันน่าจะจนลงนะคะไม่มีประโยชน์ คุณอยู่ในโหมดการกลับมาทบทวน ทบทวนการดำเนินชีวิตของคุณการกระทำของคุณที่ผ่านมา แล้วก็ทบทวนความสัมพันธ์คนที่ทักทายคุยอะไรเงี้ยนะคะ คุณจัดขอบเขตใหม่เอาง่ายๆเนาะราศีกันย์ตรงไหมคอมเมนต์บอกหมอแจนนะเพื่อนๆที่รัก ชาวส่องก็เช่นกัน energy นี้ของคุณอันนี้ฝั่งคนของคุณอะมาย้ายมาย้ายพลังงานกัน คนของคุณตอนนี้ <coughs> ตอนนี้นะคะ พลังงานตัวเขาเนี่ยนะ เขาบอกว่า คุณมองเขานะว่าเออตั้งแต่เหมือนเขาเงียบไปหรือหายไป นะคะ คนนี้เป็นคนที่ บางทีก็เหมือน เป็นคนที่เหมือน นิสัยแบบ เด็กๆอืมนะคะอยากได้รับความรักความสนใจความสำคัญ นะเป็นเด็กอะอารมณ์เป็นเด็กอะคือ อารมณ์เป็นเด็กในความรักความสัมพันธ์นะคะแต่เป็นผู้ใหญ่ในการทำงาน เขาไม่ชอบแบกรับภาระ เขาเป็นคนที่เหมือนว่า สมมติเป็นเด็กเนี่ยคือนึกจะคุยก็คุยนึกไม่คุยก็ไม่คุยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ คุยตลอดหรือมีความรับผิดชอบเป็นผู้ใหญ่ในความสัมพันธ์ตลอดเนี่ยทำอะไรสม่ำเสมอเขาทำไม่ได้ไง เหมือนอาจจะเป็นคนบ้างานหรือไม่มีเวลาที่จะคุยก็ได้นะคะอาจจะบ้างานไม่มีเวลาที่จะคุย และบางทีเวลาที่คุยอารมณ์ความยังไม่พร้อมเรื่องความสัมพันธ์อะไรสิ่งนี้นะคะ อาจจะไปรับผิดชอบเรื่องงาน เรื่องงานมากกว่ามีภาระหน้าที่เยอะก็เลยไม่ได้โทรหาคุณ นะคะแต่ถ้าในความเป็นจริงคุณก็ยังมองว่าเขาเออเขาก็น่ารักแหละนะคะหมายถึงว่าแบบ ถ้าคุณ บ้างานเหมือนเขาต่างคนต่างบ้างานแล้วพอเราอยากจะแบบ ทักมาคุยครั้งหนึ่งแล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนอินเข้าไปในความรักหรือใจฟู ใจฟูแบบเออมีอารมณ์โรแมนติกอยู่ในชีวิตฉันบ้างนะแต่ฉันก็ไม่ใช่แค่อยู่คนเดียวหรือทำงานหาเงินอย่างเดียวทั้งคู่อะไรสิ่งนี้นะ ก็ยังเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคเวลาที่ฉันเหนื่อย เวลาที่ฉันเงาเงาฉันรวยแล้วฉันอยู่คนเดียวได้ฉันสบายใจแล้ว คนนี้ทักมาก็ยังเป็น คนที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนว่าเออได้รับการเติมเต็มสิ่งที่ฉันขาดหายไปอะไรแบบนี้นะมองเห็นถึง energy นี้นะ มันมันก็ตอบโจทย์นะตอนนี้พลังงานเหมือนเท่ากันแหละพลังงานเท่ากันเมื่อเราเปลี่ยนพลังงานนะคะ ทีนี้กลายเป็นว่าพอเราเปลี่ยนพลังงานเราจริงจังกับชีวิตเราใช่ไหมคะเรามีความสุขเราทำงานหาเงินตัวเขา โอเค นานและไม่ได้คุยกับ นะคะราศีกันย์เอ้ยไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยทักมานะคะคิดถึงนะคะ แล้วก็ยังมีความคิดถึงห่วงหาอยากเจออยากใจฟูอยากรู้สึกว่าคุณก็ยัง ยังคิดถึงเขานะยังสนใจเขาอยู่นะคะเป็นการเสพติด ไม่ได้เดี๋ยวคุณหลุดไป นะคะอะไรสิ่งนี้ แปลว่าเขาก็ยังเสพติด คือคนเหมือนว่าไม่ได้เดี๋ยวหายไปนานเดี๋ยวราศีกันไม่เห็นความสำคัญ นะคะเขายังเสพติดการคุยกับคุณอยู่เขายังเสพติดการมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะพยายาม พยายามจะปรับตัวเองไหมอ่ะ เหมือนว่าปกติเขาบ้างานไม่ค่อยอยากคุย แต่เมื่อก่อนเราอาจจะอยากคุยแล้วพอดีไม่ได้คุยเราก็เลยเปลี่ยนตัวเองใหม่ เป็นกลายเป็นว่า เอาตัวเองเป็นหลักก่อน ทีนี้คนเนี้ยก็เลยมาพิจารณาว่า เออในความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ที่นิ่งเงียบไปแล้วก็เขาอาจจะแบบคิดในอดีตใหม่นะคะมาทบทวนใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยเออก็คุยกันดีนะนะคะคุยกันไปคุยกันมาก็ดีนะคะแต่ทีนี้กลายเป็นว่าตัวคุณไปมุ่งโฟกัสทำงานหาเงิน และเขาก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่เพื่อต้องทักต้องคุยหรือหาเวลานะหาเวลาจัดสรรงานแบบไม่จำเป็นจะต้องบ้างานเกินไปอ่ะต้องทักทายหรือคุยบ้างนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวความสัมพันธ์นี้มันจะทำให้เข้าใจผิดคิดมาก เขาก็อาจจะคิดว่าตัวเขายังสำคัญอยู่ไหมนะคะกลัวกลัวว่าตัวตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นที่หนึ่งในใจคุณ ไม่ได้เป็นคนที่คุณอยากตื่นเช้ามาก็อยากจะทักไปหา คุณบอกตื่นเช้ามาฉันก็คิดว่าจะทำงานหาเงินอะไรดี ฉันสบายใจไหมวันนี้ เมื่อก่อนคุณเคยทักไงตอนเช้า เอ๊ะ ตอนนี้หายไปไหนวะเช้ามาไม่ทัก แปลว่าไม่คิดถึงฉันหรอ ยังไม่รักฉันหรออะไรแบบนี้นะคะ ไม่ชินว่ะ ไม่เอา ไม่ดีนะคะ ฉันอยากสำคัญเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้รับการเติมเต็ม เอาง่ายๆแหละนะ energy เนี้ยดีนะคะ ถ้าคุณคงสภาพนี้ไว้นะคะ คนนี้ก็จะไม่สามารถนะเงียบหายหรือก็ยังต้องมาหมกมุ่นกับคุณเหมือนเดิมนะ กลับมาหมกมุ่น กลับมาหลงไหลกับคุณ แนวโน้มความสัมพันธ์ ก็ทัก ก็กลับมาทักนะ ใจฟูเนี่ย หายเงียบ อ่า ออกจากสถานการณ์ของความน้อยใจ ความเงียบเหงาแหละนะคะ เบิกบานใจแล้วนะคะ กลับมาทักกัน หรืออาจจะกลับมาเจอหน้ากันนะคะ แบบนี้ได้ด้วย อ่ะ มาดูข้อความคุณมีพื้นที่ในหัวใจฉันอย่างที่ไม่มีใครเคยมีมาก่อน ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ข้อความจากเขาแน่นอนนะ ราศีกันเดวิลขึ้นทางฝั่งเขาเนี่ย ที่รักแค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน ฉันเกลียดที่ฉันยังคงเฝ้าหวัง ราศีกันเปลี่ยนแปลงใหม่ดีมากสุดยอดนะคะ ฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลย ฉันแค่หยุดแสดงมันออกมา คุณคือคนแรกเลยนะที่ฉันคิดถึงจริงๆ โอ้ อันนี้ตรงสุดนะคะ ตื่นเช้ามาปุ๊บคิดถึงราศีกัน หรือคิดถึงตอนที่คุณเคยส่งข้อความหาเขาอะไรแบบนี้นะคะ หรือตอนเช้า ถ้าคนเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็คือ ตอนนี้อาจจะได้อยู่ใกล้ชิดกัน ตอนเช้าตื่นมาฉันเจอหน้าคุณเลย ฉันรู้สึกคลั่งไคล้หลงไหลเสน่หา ไม่อยากให้ พอนึกว่าเวลาจะหมดไป จะต้องกลับไปทำงานมีภาระหน้าที่รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาเลยรู้สึกเบื่อฉัน มีอารมณ์อยากจะเป็นเด็กอ่ะอยากจะติดเธออยู่ตรงเนี้ยได้ไหมไม่อยากจะกลับไปเลยอ่ะฉันอยากจะอยู่ตรงนี้ตลอดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากอารมณ์เหมือนอยากงอแงอารมณ์เหมือนอยากงอแงไม่อยากแบบไม่อยากห่างไปไม่อยากไปทำงานไม่อยากเป็นผู้ใหญ่ อยากจะทำตามอำเภอใจอยากจะเปลี่ยนใหม่แบบ ทำยังไงให้ มีเวลาได้อยู่ด้วยกันเยอะๆมากๆคุกอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนอะไรแบบเนี้ยหมอเอ็นได้รับพลังงาน energy นี้เนาะตรงไหมราศีกันลัคนากันนะคะคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วย ราศีเออเมื่อกี้ลืมบอกราศีราศีกุมราศีมังกรนะคะของราศี ราศีกุมกับราศีมังกรเห็นมี energy สองอันเนี้ยเข้ามานะคะเพื่อนๆ บางคนอาจจะเป็น บางคนอาจจะเป็น มิถุนเมษอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆ ดูดวงส่วนตัว ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะไปอ่านรายละเอียดให้เข้าใจให้ครบถ้วนก่อนนะคะมีเบอร์บัญชีแอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็เออโอนยอดแอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ ขอบคุณสำหรับสมาชิกช่องนะคะที่สนับสนุนผลงานหกสิบห้าบาทก็จะได้รับสิทธิพิเศษ ได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะปีนี้ก็หมอจะพยายามอัพคลิปให้เยอะกว่านะคะเมื่อก่อนนะคะ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะราศีกันที่รักของหมอแจนวันนี้ไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ